เขาจะแทงสตัน ไปเล่นดำนะฮะ
1. 3. 4.
น้ำหนักพอดีเลย
9. 10.
น่าจะ หลุมกลาง หลุมมุมน่าจะได้อย่างละลูกนะครับแต่เพียงขาวในใกล้จริงเจตนาต้องโดนเต็มใบ
15.
ไปโดน เหลี่ยมครึ่งใบก็ มองกับมุมนี้แดงจะผ่านชมพูได้ไหม แล้วก็แดงหลุมกลางครับ เขา อ๋อแดงลูกนั้นเช็ดได้ครับ ลูกที่อยู่ใกล้หลุมที่สุดนะครับผ่านดำ นั่นแหละครับเช็ดได้ โอ้โหน้ำหนักพอดีแก้ไขดีมากครับเนียว
16.
แรงไปนิดนึงนะ ถ้าเบาจะพอดี เนี่ยครับ คือถ้าแทงตามกราฟิกก็เข้าตรงนั้นเลยแต่ว่าน้ำหนักไม่ต้องแรงมากแดงจะกระจายออกสองข้าง และขาวจะอยู่แถวนั้นนะครับ จะเล่นได้ นี่ก็เหมือนกันครับ ขาวจะไม่ไปไหนอ่ะ
21. Touching ball.
เป็นลูกติดแต่ก็ไม่เกี่ยวกันครับ เนี่ยถ้าเข้าสกรูลึกกว่านี้ครับ แดงจะกระจายออก จะไม่ต้องขี่โยงแต่ลูกนี้ก็เล่นได้ ลูกนี้ติด ไม่เกี่ยวกับแดงลูกนั้นอยู่แล้วครับเพราะเราจะตบแดงอีกลูกหนึ่ง เนี่ยต้อง follow มาถึงตรงนั้น แรงกว่าเดิมก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าแรงไปอีกหน่อยก็ยังมีชมพูให้เล่น
22. 29.
สะพานนี่ยาวไม่ไหวครับ เจตนาเขา แคนนอนอีกลูกหนึ่งนะครับ พอหลุดไปก็ โอ้สะพานมือยาวมาก แก้ไขดิได้ดำ อีกครั้งหนึ่งทีนี้ ขาวเนี่ยพอดีครับกลับไปแคนนอนแดงได้ แคนนอนแดงที่เขาพลาดเมื่อสักครู่หรือไม่แคนนอนก็ได้นะครับแต่มาเล่นแดงหลุมเดียวกับดำ ทีนี้ได้หมดเลยขวาก็ได้ ซ้ายก็ได้ขวา
37.
เลือกได้หมดจริงๆครับ ขวาก่อนดีกว่า ขวาก่อน พอแทงลูก ที่อยู่ขวาสุดนะครับ ลูกซ้ายก่อนโอ้อย่างนี้มีหลุมทั้งสองลูกไม่มีปัญหาเลย
38.
ถ้าอย่างนั้นไม้นี้ไม่มีปัญหาแล้วครับแดงเปิดหมดแล้ว
45. 46. 53. 54. 60. 61. 68.
69.
เขาตั้งเป้า จะแทง 100 century break ในฤดูกาลนี้นะครับ นีล โรเบิร์ตสัน ร็อบบี้ วิลเลียมส์เข้ามาเล่นใน รอบนี้ จากการเอาชนะเฟอร์กัลไบรอัน ในเฟรมตัดสินและเป็นการแทง re-spot black ก็คือการแทงดำชิงดำลูกสุดท้ายโดยการที่เอาดำกลับมาตั้งใหม่นะครับ
74. 75.
ฤดูกาลนี้เนียลแทงไปแล้ว 93 century break ครับ จะได้ 100 century break หรือไม่ได้อยู่ที่รายการนี้ครับ
82.
เขาจะทำไปถึงรอบไหน และจะแทงได้ถึง 7 century break หรือเปล่า ยังได้อยู่ครับ
83.
แทงไปทั้งหมด 351 century break ตลอดการเล่นอาชีพ ฤดูกาลที่แล้วแทงไป 45 century break ฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะครับ
90.
แต่เกิน ฤดูกาลที่แล้วมาเท่าหนึ่งแล้ว
91.
ชมพูแดง แล้วก็อีกหนึ่งสีจะเป็น century break
97.
แค่ 93 century break นี่ก็เป็น
98.
record ของสนุกเกอร์โลกแล้วนะครับดำครับจะเป็น century break ที่ 94 ในฤดูกาลนี้ของเนียล สุดยอดครับเนียล โรเบิร์ตสัน
105.
หลุดครับ ได้พอดีครับ
107.
หมดโต๊ะ จะได้132เซน132แต้ม
110.
แต่ก็ยังไม่ลบเบรกของ ริกกี้วอร์เดนนะครับ ที่ทำไว้137แต้ม
114.
ปีที่แล้วเนียว
109.
ได้เบรกสูงสุด 143 แต้มนะครับในรายการนี้
125. 132 in the frame, Neil Robertson.
ก็ สุดยอดครับมือหนึ่งของโลก แชมป์โลกปี 2010 นีล โรเบิร์ตสัน แทงไป 132 แต้ม ขึ้นนำ 2-0